สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มนต์กสิมา ใส่ปุ๋ยยางอีกแล้วเนาะ ใส่ที่เดือนแล้วนี่แหละวันนี้ เดือนนี้ก็มาใส่ต่อเนาะ ดินก็แข็งแข็ง ดินแข็งแข็งว่าพี่น้องเอ๋ย โอ้ยคุ้งกระถางปุ๋ยนี่กะ เสียหญ้าออกออมแล้วนะ เสียหญ้าออมออกแล้วกะ ใส่ เบิ่งดินเนี่ย ฝนบ่ตกอัน อาทิตย์เดียวบ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำบ่ะ อ๋อพอดีอาทิตย์หนึ่งเลยนะฝนตกวัน วันพุธวะพุธแล้วนี่แม่นละ ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่ง แข็งแท้แข็งว่าเบิ่งไหม ต้องได้อันซาวดินก่อน <laughs> ซาวดินยงยงก่อนแล้วจะค่อยอันเอาปุ๋ยใส่ เพื่อว่าเวลาหดน้ำมันจะค่อยบ่ไหลหนีเนาะ ต้องได้หดน้ำได้บัดนี้ ใส่ปุ๋ยแล้วหดน้ำได้ เพราะว่ามัน เป็นหน้าแรงแล้วเนาะ หน้าแรงแล้วเขาก็ต้องได้หดน้ำแบบนี้ ขุดออมแล้วก็เอาปุ๋ยใส่ ต้นน้อยบ่ได้ใส่หลาย ก็เลยบ่เปลือง คันต้นใหญ่ๆอัน ใส่ต้นละสามกระป๋องอันนี้คุณ <laughs> อันนี้ใส่นิดเดียว ใส่พอครึ่งกระป๋องเลย เรียบไปแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวก็สิพา พา เอฟ ซี ไป ใส่ไปเรื่อยๆเนาะบัดนี้ ใส่ปุ๋ยไปอันเรื่อยๆเนาะ กุกนี้กะ ใส่แล้วเมื่อกี้นี่เนาะบัดนี้ก็สิพาไป กุกต่อไปเลยเนาะ ใส่กุกนี้ กุกนี้หัน อันกำลังกำลังแทงยอดแล้วบ่ฮู้ว่าแม่นผู้ใดมามาตอนยอด ตอนยอดอันนี้ มันก็เลยแตกขึ้นไหมนี่ ฮู้ว่า <gasps> เด็กน้อยมือแบนผู้ใดมา เด็ดยอดน้อยๆนี้ก็เลย คันเส้นเพิ่นก็คงขึ้นอัน ขึ้นสูงอันลิบลักนี่แหละ แต่ว่าบัดนี้คือ ตอนยอดแล้วเพิ่นก็เลยกันอยู่หั่นบัดนี้ มาอันปรุงขึ้นใหม่บัดนี้ ตอนนี้มนก็เอาอัน <laughs> เอาโทรศัพท์มาคล้องใส่คอได้บัดนี้ ก็สิสั้นๆได้จักหน่อยเนาะ เอาโทรศัพท์มาคล้องใส่คอเพื่อว่าสิได้เห็น เห็นไกลๆเลยเนาะ <laughs> เห็นมนใส่ปุ๋ยไกลๆชัดๆเลยบัด เขี่ยหญ้าออกก่อน เขี่ยหญ้าออกก่อนแล้วจั่งค่อยใส่ปุ๋ยพรวนดินได้บัดนี้ พรวนดินพร้อม เพื่อว่าสิได้หดน้ำเด้ หน้าแล้งแล้วต้องได้ ตักน้ำหดได้บัดนี้ ดินก็แข็งแข็ง ฝนบ่ตกอาทิตย์เดียว ดินแข็งแก๊กแดกเลย น้ำมูกก็ ย่อยอยู่ พูดนะเบิ่งแหน่ เบิ่งความแข็งของดิน <laughs> แข็งคักแข็งแน่แป๊ดๆส่วนสิก้นแล้วต้นนึงบัดนี้ บ่ได้คืออัน ยามฝนเด้ พูดนะ เข้าพอแต่จอกๆน้อยๆเดียว <laughs> โอ้ย กว่าสิแล้วต้นหนึ่ง กินเวลาไปหลายนาที <laughs> กองเหน่งขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> กองห้อยใส่คอเนาะ คันนั้นตั้งไว้ไกลๆผัด บ่ได้ยินเสียงมนต์เว้าบัดนี้ ก็สิเป็นอันคลิปเงียบ บ่อยากให้เป็นคลิปเงียบหั้นนะ อันไมค์เอามากะ ลิ้นบ่ได้ซ้ำ <laughs> โทรศัพท์บ่บ่รองรับใหม่ <laughs> รุ่นเก่าโหลโพด โอ้ยจะมัน <laughs> รุ่นเก่าโหลโพดโทรศัพท์บ่รองรับใหม่ซ้ำ สงสัยรอได้เงินจากพี่ยูจะค่อย สิได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อีก <laughs> จังค่อยสิมาลองรับใหม่หันบัดนี้ จากปานใดบุล่ะ <laughs> เงินเงินเดือนจากพี่ยูก็จักปานใดบุจังสิได้สามเดือนยังบ่ได้เดือนนึง <laughs> เฮ็ดเล่นไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ซีเรียสดอกเนาะ <laughs> สามเดือนจังได้เทื่อนึงก็ย่าเท่าเนาะ <sighs> ดีกว่าบ่ได้ <laughs> เล่นม่วนๆไป ดีกว่าบ่ได้สามเดือนได้ เทื่อนึงก็เอา ก็ใส่จังซี่แหละปุ๋ย ใส่สามมุมก็พอ มุมนั้นมันเป็นแคมน้ำก็เลยบ่ใส่ไป ให้อันหากเพิ่นมาทางนี้นะ อันขุดเพื่อจังสีเพื่อว่าสิได้หดน้ำให้น้ำเพิ่นอยู่ อันอันบ่บ่เฮ็ดแบบนี้เวลาเรามาหดน้ำแล้วน้ำมันไหลหนีเบิด เฮ็ดจังสีเพื่อให้น้ำเพิ่นอยู่นี่แล้วเพิ่นก็ไหลลงมาหยุดอยู่นำแคมที่เราอันเอ็ดเป็น ห้องไว้นี่ <laughs> โอ้ยดินก็แข็งก็แข็งมาพี่น้องเอ๋ย แล้วไปแล้วหนึ่งต้น ก็ไปต้นต่อไปเลยเนาะ นี่ คันแม่นเด็กน้อยมือบอนบ่มาตอนยอดนะคงเพียงนี้แหละปานนี้ นี่ อันนี้มาตอนยอดก็เลยป้งไม่ ซาเสียเวลาลงไปอีก ก็มาเฮ็ดต้นต่อไปเลยเนาะ เฮ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งความดินแข็ง <laughs> อุตส่าห์เบิ่งให้เด้อบ่มีสาระหยัง <laughs> พามาใส่ปุ๋ยยางซื่อๆ โอ้ยอีพ่ออีแม่ <laughs> ดีนะมาตำอันนี้อันจอกสิต้นนะกะสิ อันนั้นอีกแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย เกือบเนาะ เกือบไปอัน จอกเสร็จลำต้นเนาะถือกันต่อซื่อๆต่อของเพิ่นนั่นมันโดกอยู่แล้วหั่นนะ <laughs> มันสิออกอยู่แล้ว มันก็เลยตอกใส่มันก็เลยออกเลย ก็จะเป็นต้นอันนี้ใหญ่ขึ้นมาเอง หญ้าอันนี้ค่ะ บ่สูงแต่ว่าหัก คุมดินไป เฮ็ดให้อันหากยางไปยากต้นบ่สูงอยู่แต่ว่าหากเพิ่นหลายเด้ หญ้าอัน จักมันเอิ้นหญ้าอิหยังเนาะ เห็นเพิ่นเว้าอยู่เด้แต่บ่ฮู้ชื่อ ลืมละ นี่หญ้าอันนี้นะ หญ้าหยังฮะ เห็นเพิ่นว่าเป็นยาเด้ ยาหยังบุ บ่สร้างจำ <laughs> บ่สร้างสิจำ เด้หากเพิ่นน่ะ ไปหาต้นยางหั่นเด้ อันนั้นก็เป็นร่องน้ำเนาะ เวลาเรามาหดน้ำเราก็ เอากระป้อมยื้อตักเอาอยู่ร่องน้ำหันขึ้นมาหด <laughs> ขึ้นมาถอกใส่ แต่ละต้นแต่ละต้นไป เสียหญ้าเอาแล้วเราก็ ก้นๆขุดๆบัดนี้อ้อมบัดนี้ เพื่อที่เราสิเอาปุ๋ยโรยใส่ แต่ว่าน้ำมันบ่ทันหดมื้อนี้ดอก <laughs> มื้อหน้าพุ่นแหละค่อยมาหด แบบนี้แหละค่ะ ปุ๋ยโรยใส่ บ่ใส่ไกลต้นเพิ่นเกินไปหลายเนาะ ใส่สองข้างพอละ ดินแก่นคักแก่นนี่ ขุดอ้อมเพื่อบ่ให้น้ำเพิ่นไหลหนี เฮ็ดเป็นร่องไว้จั่งซี้น้ำเพิ่นก็ ไหลลงไปหยุดอยู่น้ำร่องหั่น มือจนสิพองแหละ <laughs> มือจนสิพองแหละพี่น้องเอ้ย ก้นดินนี่ บ่แม่นสิง่ายๆเด้ คันยามฝนผัดลม หน้าแล้งมาสะพัด แข็งดินก็ได้ <sighs> แล้วไปแล้วสองต้นสามต้น มาต้นที่สี่ เริ่มสิอยากนั่งขัดสมาธิ <laughs> เริ่มสิอยากนั่งขัดสมาธิไปทั่วที่ไปดิ แต่ว่านั่งมันก็บ่อั่นซุ่มดอกเพราะว่าดินมันแห้งละ เสียยากก็เสียง่ายอยู่เพราะว่าอันดินเพิ่นแห้งแล้วแต่ว่าตอนขุดหันติ ตอนขุดหันแข็ง แต่ว่าคันคันบ่ขุดก็ บ่คักใจเนาะเพราะว่าต้นน้อยเดะ ต้องขุดรดน้ำเดะซั้น ถ้าสิใส่ปุ๋ยซื่อๆบ่รดน้ำก็ ย้านเพิ่นบ่ใหญ่ <laughs> แล้งโพดก็ได้ ก็ต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำยามแล้งมา อัน ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วมนก็สิไป หาตัดต่อ ต้นที่มนติดตาไว้นั้นได้บาดนั้น แต่มันมาออกอยู่แคมต่อคักเนาะพี่น้องเอ๋ยเบิ่งหญ้านี่ เสียเอาอ้าวควงเนาะ ว่าเราสิได้ขุดดินออมเด้ซะ เพิ่นใหญ่แล้วเราก็สบายดอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใหญ่แล้วก็ ให้คนมากรีด กรีดปั่น กรีด กรีดขายปั่น กัน คันเรามีแฮงกรีดเรากรีดเองก็ได้ <laughs> จั่งได้หลายเนาะ เอาแม่หยังคือเป็นขุมล่มลงแถวพี่น้องขุมอีหยังแล้วบัดนี้ เอาเอาเอา รูปลงรูปลงบัดนี้ขุมหยัง แปลกเอาเอา ที่ขุมอีหยังแล้วบัดนี้ ขุมหยังแล้วบัดนี้ เอาเด้เด้เป็นขุมไปก็ ขุมอีหยังแล้วพี่น้องเอ๋ย แปลกแท้ ขุมอีหยัง ขุดแล้วล่มไปวบวบ หัวหนูว่ะ คันหูหนูอันคือบ่เห็นขวยสัน ขุมหยังเนาะบาดนี้ ขุดแล้วล่มลงไปบ่ ขุดบ่อนอื่นแล้วเป็นอัน แกนแกนแดกแดก ขุดบ่อนนั้นแล้วเป็นขุมไปวูบวูบไป กว่าสิแล้วต้นหนึ่ง <laughs> ใช้เวลาหลายนาที นี่ ขุมอะไรหนอ แปลกจังเลย หดน้ำที่บนลงขุมหันไปเบิดวะ เดี๋ยวเห็นบ่บอนบ่มีขุมนะขุดหัน บ่อยากลงเด้ ขุดก็บ่อยากลงเอาปุ๋ยใส่ก่อน ข้างนี้นำ จักหน่อยเนาะ ใส่สามข้าง <laughs> ยุงดินอ้อมอีก ฮะ โอ้ยพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเอ้ย บอนที่บ่เป็นขุมนะแก้นแก้นมือจนที่โพง ดินนะ แขนมุนกะสิบังกองแล้วเนาะเบิ่งทรงนี่ <laughs> เพราะว่าเอาเอาโทรศัพท์แขนใส่คอ กองอันห้อยใส่คอไว้เด้นี่ ดินนะแข็งแท้แข็งว่า ไปต่อ ต้นนี้หัก ต้นนี้กำลังเสียน กำลังสีแทงยอดนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ ต้นนี้แล้วมันเอาเอาเม็ดมาปลูกบ่ใหญ่จักเทื่อ <laughs> ใหญ่จะเทื่อต้นนั้น ก็เลยเอาอันนี้มาปลูกแทน แต่ว่าเพิ่นก็ น่าสิขึ้นเยอะเนาะ ยอดกำลังที่แทงเลย ใส่ปุ๋ยแล้วสิตักน้ำมาหดก่อน ตอนแลง เพราะว่าเพิ่นกำลังต้องการน้ำได้นี่ค่ะเพิ่น จียอดออกแบบนี้ ต้องได้ตักน้ำหดพร้อม แต่ว่าบ่ได้หิ้วอันกระป้อมลงมานำหั้นนะ บ่ได้หิ้วกระป้อมตกตักน้ำลงมานำ ตอนแลงยังค่อยลงมาหด แถมตอนนี้ก็แดดฮ้อนฮ้อน หดพอสิเป็นลวกซะแล้วเนาะ โอ้ยเบิ่งดินซอยในพี่น้องเอ้ย แข็งคักแข็งแน่ คลิป ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มาคอยสนับสนุน นี่ก็ไว้สมีก้อน ฝากกดเลิฟกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องน้อยๆของมนได้เด้อ บ๊ายบายคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจเอา